สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะยายชื่อยายอุ่นค่ะเป็นคนจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อาชีพครับ
อาชีพค้าขายค่ะ
ขายอะไรฮะ
ยายขายข้าวถ้วยนึ่งค่ะ ยายไปขายตามตลาดนัด ทุกวัน ตั้งแต่อาทิตย์ถึงศุกร์ เว้นวันเสาร์วันเดียว ยายหยุด ค่ะ ปัจจุบันนี้ยายอยู่ห้องเช่าที่นครปฐมกับตาแล้วก็ หลานอีก2 คนซึ่งเป็นเด็กพิเศษทั้งคู่ ทั้งสองคนอยู่กับยายตั้งแต่เกิดเลย26 ปีแล้วค่ะคนโตนะ คนเล็กตอนนี้อายุ16 ปีตอนนี้อยู่ชั้นม.1 สำหรับคนโตก็ช่วยทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วยได้เยอะอยู่ พายายไปขายข้าวตามตลาดอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อของซื้ออะไรก็อาศัยเขานี่แหละ ส่วนตาก็เป็นพิการร่างกาย อยู่กันมาตั้งแต่ปี 18แต่ตาโดนตัดขาปี 19ตั้งแต่ปี 19ตาเสียขามาจนทุกวันนี้ ชีวิตที่ผ่านมาของยายนะ ใครจะว่าลำบาก มันก็มีบ้างคนเราอ่ะ มันก็ลำบากบ้างสบายบ้าง อยู่กันไปจน นั่นแหละ จากกันไปข้างนึง
แล้ว ขออนุญาตถาม
ได้เลยค่ะ
พ่อแม่เขา
พ่อแม่ เขาไปทำงานกันหมด คือเขาก็มีภาระมีครอบครัวใหม่
แล้วลูกๆได้ส่งเงินมาช่วยบ้างไหมคะ
ให้ค่ะ แต่ก็ไม่มากเท่าที่
ที่เรา
ต้องใช้จ่ายใช่
ต้องใช้จ่ายไป โห
โอ้โห แกร่งมาก
แล้วใครช่วยทำ
ก็
งานคะช่วยเตรียมของอะไรแบบนี้
ตา
คุณตา
แต่ตาก็ซึ่งเป็นคนพิการเหมือนกัน
แต่กำเนิดหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ไปโดนถูกยิง
ฮะ เนื่องจากอะไรคะ
คือเนื่องจากเฒ่าแก่เขาขัดผลประโยชน์กันค่ะเฒ่าแก่มี3 คนถือหุ้นกัน
ค่ะ
1 คนที่ยายอยู่กับเขาเขาเอาเงินมาหมดเลย
ไหนเล่าให้ฟังได้ไหมคะเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นคะวันนั้น
คือวันนั้นเย็นแล้วก็มี มือปืนมา3 คน เข้ามาหายายเลยว่าเฒ่าแก่เข้ามาบ้านนี้ไหม เราบอกไม่เห็นเขาบอกอะไรเลยแต่เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็ลั่นไกปืนยิงเลย
ยิงตา
ยิงตาม จากหัวเข่าเนี่ยทะลุมาอยู่ข้างนี้
โอ
จะเป็น้ลูกซองยาวค่ะ
โอ้โห
แต่ตาหงายท้องไปยายก็ไปกอดตา ช่วงนั้นเขายิงซ้ำอีก2 ลูก โดนที่ยาย
ตอนที่คุณยายไปขวาง
ยายไปกอดเขา
ยายกอดคุณตาตอนนั้นนึกอะไรอยู่ฮะตอนนั้น คิดอะไรอยู่ฮะ
ไม่ เหมือนกับว่าไปช้อนตาไม่ให้ตาล้มหงายท้องไป เขาก็ซ้ำมาเลยสองนัด
สัญชาตญาณนะปกป้อง ซ้ำมาอีก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่าง
กับคนคนเดียว
ไม่แล้วมันโอ้โห
แต่ยายไม่เป็นไร คุณตาก็จะช่วยเหลือทุกอย่าง
ครับ
คือระหว่างที่ยายไปซื้อของมาทำ ตาก็จะช่วยทุกอย่าง
ครับ
ระหว่างที่ยายไปเดินขายของตาก็จะเลี้ยงหลานให้
ครับ
คุณยายคะรายได้เฉลี่ยเป็นเดือนประมาณ
ถ้าเฉลี่ยเป็นเดือนยายจะเก็บเงินไว้วันละ300ตกเดือนหนึ่ง
9,000
ใช่
โอ้โห
แต่ยายต้องจ่ายค่าบ้านเดือนละ 1,500 ค่าน้ำค่าไฟอีก500
ครับ
แต่แต่ละเดือนไม่เท่ากัน
ค่ะ
ยายจะไม่ใช้สุรุ่ยสุร่าย
มีต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาบ้างโอ้โหสุดยอดจริง
ไม่ค่ะ
ผมไม่น่าเชื่อนะ
ๆนับถือหัวใจจริงๆเลยค่ะ
สุดยอด
วันนี้นึกไม่ออกเลยจะมาโชว์อะไรเอ่ย
ยายก็โชว์อาชีพที่ยายทำอยู่แล้วกัน
นะคะเกี่ยวกับการทำข้าว
ค่ะ
อันนี้นะคะ
ครับ
แล้วความฝันที่คุณยายอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ยายก็อยากได้ ทุนไปสักก้อนหนึ่งอะเนาะไปไว้ให้ หลานที่เป็นพิเศษเนี่ย2 คน และตาที่เสียขาเนี่ย
ค่ะ
ใช่
ไม่เอาไว้ให้ตัวเองเลยเหรอฮะ
ตัวเองไม่ต้องการให้เขามีความสุขยายก็สุขแล้ว
ครับ เอาใจช่วยแล้วกันครับ พร้อมไหมฮะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับชีวิตจริงใครจะเจออะไรหนักแบบนี้
ใช่ฮะ
แต่นี่คือรวมอยู่ในชีวิตของยายอุ่นหนักมากนะครับหนักมากทีมงานทำข้อมูลแล้วต้องบอกว่ายายแกร่งจริงๆยายครับ
ค่ะ
เข้าสู่ภารกิจนะ
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
สู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
สู้เพื่อใครครับ
สู้เพื่อหลานกับตาค่ะ
ขอกำลังใจแฟนเราหน่อยให้เขาเชียร์เราหน่อยนี่พูดผ่านกล้องนี้อ้อนอ้อนไม่มีใครอยู่ไม่มีใครอยู่อยู่กันสองคนอ้อนออกกำลังใจหน่อย
พี่ ให้กำลังใจอุ่นด้วยนะเดี๋ยวจะทำให้ได้เลยเพราะว่า
อืม
นะเพื่อครอบครัวเราสองคน ตากับยาย
อืม
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทีมงานครับ ขอภารกิจครับ ท่านคณะกรรมการครับงงไหมครับ
งงสิครับ
ที่เล่ามาทั้งหมดไม่เกี่ยวกับสิ่งนี้เลย
เออ
เมี่ยงคำ
ใช่
ก่อนจะทำอาชีพนี้ครับยายมีอาชีพทำเมี่ยงคำขาย
อ๋อ
ยายครับจะรบกวนยายช่วยทำให้ดูสักหนึ่งห่อได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เครื่องมันน่าจริงๆ
มันอยู่ที่น้ำมันอยู่ที่น้ำตรงนั้นด้วยอ่ะ
จริงๆ
แม่อยากจะชิมน้ำจิ้มเหลือเกิน
ถั่ว มะนาว
ยายก็ไม่เคยห่อด้วย
อ๋อ
ไม่เคยห่อเลยในชีวิต <laughs>
แล้วที่ผ่านมา
ขายเป็นถุง
ยายใส่ถุงค่ะ
อ๋อคือแค่ใส่ถุงครับ
ใส่จัดใส่ถุงเป็นชุดไปเดินขาย
แล้วก็ให้ลูกค้าห่อเอง
ค่ะ
ครับ
นี่ไงเป็นไม้อันนี้ดีอันนี้เด็ด
เนี่ยครับท่านคณะกรรมการครับเป็นคำ เมื่อสักครู่ยายทำเนี่ยทีมงานจับเวลายายใช้เวลา20วินาทีครับ เราท้ายายทำ3คำ1 2 3ภายในเวลา50วินาที
ลองดู
สามคำนั้นหมายถึงว่า พวกเราทั้งสามคนก็จะได้กินคนละคำ
ได้ค่ะ
ของพี่หอยเนี่ยแกชอบพริก ยาย
งั้นยายก็ใส่พริกอย่างเดียวละกัน
คุณยายอย่าฆ่าผมด้วยสิ่งนั้นเลยครับผม
ยายครับ
ค่ะ
สนุกมากอันนี้ครับวิธีการครับยายลองเอามือวางก่อนเอามือวางสองข้างปั๊บ พอยายเอามือวางปั๊บเนี่ยเวลาจะขึ้น
ค่ะ
นี่ซ้อมนะครับยายยกมือขึ้นครับปั๊บเวลาเดินละ
ยายก็
พอยายทำเสร็จปุ๊บยายเอามือมาตบครับตบปั๊บ
อ่า
ค่ะ
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
โอ้โห ดีใจที่ยายสนุกครับ
ค่ะ
ครับ
ยายครับ
ค่ะ
ถ้ามั่นใจเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่เริ่มด้วยตัวเองครับ
สู้ครับ
ค่ะ
ไปแล้วครับ
มาแล้ว
คำแรกครับ
โอ้โห
นี่กุ้งแห้งพริกครับ
อย่างละนิด คำแรกนี่ข
ใส่น้ำนิดนึงครับ
องโตนะ
ครับ
คำแรกกำลังจะเสร็จครับ
เสียบเลยค่ะเสียบเลย
เวลาเฉลี่ยควรจะอยู่
ดี
สวยงาม
16 วิ
ค่ะ
ครับ
ครับอ้าวใกล้เคียงครับยายลืม
ดีค่ะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะต่อ
นี่คำที่สองครับ
ดีมาก
อันนี้ของครูเงาะ
นี่ของครูเงาะนะครับ
จบคำนี้ควรจะอยู่ที่ประมาณ32วินะครับ
เสียบเลยค่ะ
อันสุดท้ายของหอยฮะ
ใกล้เคียงครับ สุดท้ายพี่หอยครับ
ขอมะพร้าวเยอะๆนะ
นี้พริกเยอะๆ
ยายขอมะพร้าวเยอะ
มะพร้าวเยอะพี่หอยมะพร้าวเยอะครับ
ๆนั่นละ มะพร้าวเยอะๆ
โอ๊ย ไม่ต้องไปฟังเขาไม่ต้องไปฟังเขาคุณยาย
ภายใน50 วินะครับ
เสียบเลยเสียบเลย
เสียบครับ ยายหยุด
เฉียบขาด
โอ้โห
คำแรกของเขานะ
โอ้โห
ยายก็รีบๆนี่ก็สั่งจังเลยแล้วยายก็ไปฟังด้วย
เนี่ย มะพร้าวเยอะๆมะพร้าว
มะพร้าว
นี่ไง
เยอะๆ
ยายกลับไปเติมใหม่อ่ะ
อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายของเขา
คำแรกนะของพี่หอย
คนยายเขาก็รีบๆอยู่พี่ก็สั่งมีการสั่งเขาอีกเอานี่เอานี่
คุณค่ะ สั่งแล้วคุณยายก็อุ้ยบริการลูกค้าอีก
เขาเสร็จอยู่แล
โอ้
ว นี่ของเขาอันใหญ่กว่า
จ้าจ้า
พี่หอยครับ พี่เนี่ยเห็นแต่มะพร้าว ผมเนี่ยเห็นพริก ยายรู้ไหมว่ายายหยิบกี่เม็ด
ยายอยาก
ว่า
ไม่เผ็ดไปสำหรับพี่หอย
ลิ้นชาไปหมดแล้วฮะตอนนี้ อร่อยฮะอร่อยจริง
ท่านคณะกรรมการครับภารกิจต่อไปเกี่ยวกับข้าว ผมจะขออนุญาตคุณยายนิดหนึ่งครับแวบหนึ่งขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ได้ค่ะได้ได้ได้
ยายมองเห็นไหมครับ
ไม่
ครูเงาะสวยไหมครับ
สวยด้วย
มืดด้วย
มืดด้วย
<laughs> มืดด้วย
ทีมงานครับรบกวนภารกิจขึ้นมาเลยครับ รายการเตรียมข้าวไว้5ชนิด5ชนิดนี้มีความแตกต่างกันครับ ยายอุ่นต้องเดาว่าคือข้าวอะไร ข้าวโจทย์แรกนะครับ ยายครับรบกวนมือนิดนึงครับ อ้าวยายลองดมครับ
อันนี้คือข้าวหอมมะลิ
อ๋อเป็นหอมเหมือนกลิ่นอะไรครับ
ข้าวหอมมะลิ
กลิ่นหอมเหมือนข้าวหอมมะลิ แม่ผมก็นึกว่ายายจะตอบว่ากลิ่นหอมเหมือนมะลิ
เหมือนมะลิ
แต่ยายบอกกลิ่นหอมเหมือนข้าวหอมมะลิ
เออ
มะลิก็หอมอีกแบบหนึ่งคือ
เออ
จริงมันไม่ใช่กลิ่นมะลิแต่ผมถ้าผมตอบนะผมตอบข้าวสวย
ดอกไม้ใช่ ใช่
หนักกว่า
ท่านกรรมการเราสักครู่นะครับผมให้กรรมการ
ค่ะ
ผมหนักกว่าครับ
ดมคือ เราลองหลับตาแล้วดมมันก็ข้าวสวยอะ
ผมมาตอบว่าข้าวขาวครับ
ใช่ไหมมันก็ข้าวสวยอะ
ใช่
แต่เราอยากรู้ว่าข้าว
ข้าวแสดงว่าข้าวขาวก็มีหลายๆ
ที่ไม่ใช่ ข้าวขาว
อันนี้
แบบ
ที่ไม่หอมมะลิ
มันไม่ใช่ข้าวนี่ข้าวเงาะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ข้าวเงาะ
ทำไมอ่ะ
ข้าวงอยังไงอะ
ข้าวสวย
ออนไลน์เขาลือกันอยู่
ไม่อยาก
ว่า
ว่าคู่นี้มีอะไรกันหรือเปล่านั่งข้างกัน
โอ้ ย
เราก็ไปเคลียร์อย่างเงี้ย
จริงเหรอครับ
ให้
เขามีคนแซวว่าคู่นี้เป็นแฟนกันหรือเปล่า
โอ
โอ้ย้ตาย
ยตาย
เราประกาศตรงนี้เลยไม่ใช่
แล้ว
ไม่ใช่สิ
ค่ะ
ไม่ใช่
เป็นกัลยาณมิตร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นเพื่อนกันสนิทกัน
ผมไม่ชอบเรื่องพวกนี้ผมโฟกัสเรื่องงาน
โอ้ คือพอเราเข้าวงการเราโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียว
โฟกัสเรื่องงานครับ
พี่ครับแต่พี่มีข่าวปีละ 7-8 คนเลยนะครับ
ครับอันนั้นเหรอฮะโฟกัสเรื่องงานนะฮะ
โอเค
อันนั้นคืองานหลัก
งานหลักฮะ
ครับ ยายครับ
ค่ะ
กรรมการเขาบอกว่าหอมแต่เขาตอบไม่ได้เหมือนเขาสวยอะไรเงี้ยยายตอบว่า
ข้าวหอมมะลิ
ผิดได้หนึ่งนะครับและคำตอบคือ ข้าวหอมมะลิครับ
เหยียบขาด
ต่อไปนะยายนะ
ค่ะ
ยายครับรบกวนครับ
อันนี้คือ ข้าวกล้องมันปู
ข้าวเลยนะครับ
ข้าวกล้องมันปู
ข้าวกล้องมันปู
ข้าวกล้อง
กลิ่นเขาเป็นยังไงครับ
กลิ่นเขาคล้ายข้าวโพดค่ะ
และคำตอบครับ
โอ้โห
โอ้โห
ข้าวกล้องจริงๆคำเฉลยคือข้าวกล้องมันปูครับ
ข้าวกล้องมันปูใช่ที่บ้านครูก็กินอันนี้
ต่อไปนะยายนะ
ค่ะ
ยายครับรบกวนครับ
เขาญี่ปุ่น
น่าใช่
น่าจะใช่
อันนี้ข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียวมันอะไรครับ
ไม่มันค่ะ
ออกไม่มัน
เหนียวค่ะเนี่ย
ยายครับกลิ่นเป็นยังไงครับ
ไม่มีกลิ่นอ่ะเฉยๆอ่ะ
เอ้ามันอาจจะเป็นถ้วยเปล่าก็ได้นะยาย ไม่ได้กินอะไร
จริงๆ
มันหนักนะ
มีกลิ่นแต่กลิ่นไม่ได้เด่น
ใช่
ไม่เด่นเท่ากับ2ชามแรก
ใช่เฉยๆอ่ะ
ข้าวเหนียวนะครับ คำตอบคือ ข้าวเหนียวครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านกรรมการครับข้าวสุกอาจจะง่ายไป ทีมงานมีข้าวต่อไปครับ ข้าวสารครับ
นี่ไง
ทีมงานครับมาเลยครับ ยายครับเรามีข้าวสารอยู่5ชนิดครับ
ค่ะ
เราให้ยายจับสัมผัสได้แล้วบอกเราว่าคือข้าวสารอะไรท่านคณะกรรมการครับท่านเลือกผสมเลยครับ
นั่นดิกะแล้ว
ว้าย
ท่านเลือกเลยครับว่าจะเอา1 2 3 4 5อะไรผสมกัน2ชนิดครับ พี่หอยครับเอาอะไรครับ
พี่หอยเร็วพี่หอยพี่หอย
3
3นะครับนี่นะครับ3นะครับ3ผสมอะไรครับ
1
3กับ1นะครับ
โอ้ย
แหมดูถนัดถนีเหลือ
เล่น
โอ้โห
เกินนะฮะ แหมถ้าข้างในเป็นลูกเต๋านี่เฮเลยนะฮะเนี่ย
เก๋าจิ้ง ยายครับรบกวนครับตอนนี้มีข้าวอยู่2ชนิด ปนเปกันอยู่ครับ ยายต้องตอบให้ได้ว่าคือข้าวอะไรกับข้าวอะไร ยากไหมครับยาย
จ้า
ยายลองค่อยๆคิดครับ ยายรู้สึกถึงข้าวอะไรลองบอกเราหน่อยครับ
มันมีเหลี่ยมนิดๆแล้วจะลื่นๆยาวๆข้าวหอมมะลิป่ะคะ
ครับ ข้าวหอมมะลิยายตอบหนึ่งข้าวหอมมะลินะครับและอย่างที่สองครับ
ข้าวเหนียวป่ะคะ
ยายตอบสองอย่างคือข้าวอะไรกับข้าวอะไรนะครับ
ข้าวหอมมะลิกับข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวหอมมะลิกับข้าวเหนียว ยาย มันไม่ใช่ขึ้นมานี่อายนะ
ไม่เป็นไรยายไม่อาย
เออเอาสิ
ยายแต่ยายตอบแบบนี้คนคิดโจทย์อายฮะถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
เชียบ
ยายครับโจทย์ต่อไปผมจะไม่บอกยายว่าผมใส่ข้าวกี่ชนิดกรรมการครับเรารู้กันแบบนี้ครับ
อ่ะ
เป็นภาษามือครับเอาเบอร์อะไรครับ กรรมการชูครับ ครูครับ
อุ้ยยากปะเนี่ย
พี่หอยครับ
มันใกล้ ยากไปเปล่าครับ
ให้มันผสมปนเปกัน
สาวเช็ค
ยายครับ
จ้ะ
เอาอย่างแรกก่อนว่ามีกี่ชนิดอย่างที่สองคือเขาคืออะไรครับ
มีทั้งหมด 3 ชนิด
อุ้ย
อุ้ย
ยายครับ
เฮ้ย
3 ชนิด ถูกต้องครับรู้ได้ไงอ่ะ
ยายไม่รู้
แล้วทำไมยายคิดว่า3 ชนิดครับ
ก็เห็นบอกว่าเอามากกว่า2 ชนิด
เดี๋ยวก่อนนะยายเดาหรือยายสัมผัส
ยายสัมผัสแล้ว
อ๋อ
เพราะมันไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลยยายคิดว่า3
ใช่
ชนิดนะครับ
อ๋อมันเราเลือกทั้งหมดเลย
มีอะไรบ้างครับ
ข้าวเหลืองอ่อนข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่ค่ะ
ข้าวเหลืองอ่อน ข้าวกล้องและ
ข้าวไรเบอรี่ค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับ ท่านผู้ชมครับ ถูกไหมครับ
โอ้
โอ้โห
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยายครับยอมครับยอมยอม
ขอบคุณค่ะ
ยอมครับยอมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขออนุญาตครับดึงผ้าให้นะครับที่ปิดตาอยู่ ท่านคณะกรรมการครับ นอกจากความชำนาญในอาชีพแล้วเราได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อุปสรรคในชีวิตไม่น้อยนะครับแต่ตลอดเวลาที่อยู่กับเราเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความสุขที่ถ่ายทอดกับพวกเรา
ค่ะ
ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับคุณยายอุ่นครับ
ตอนที่ยายอุ่นกำลังทำเมี่ยงคำให้อยู่แล้วผมดูภาพบนจอเขาจับภาพมุมสูงแล้วก็เห็นมือของยายอุ่นนะคำคำหนึ่งมันโผล่ขึ้นมาในหัวคือแบบสองมือของแม่สองมือของยายจริงๆนะที่สร้างเพราะว่าแบบยายอุ่นรับผิดชอบดูแลทุกคน สามีลูก หลาน
ค่ะ
มันเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่แต่ยายอุ่นสามารถทำได้อย่างยิ้มแย้ม แล้วมันจะเป็นกำลังใจให้กับอีกหลายๆคนที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ครับว่าถ้าเกิดเจอปัญหาอะไรเราต้องยิ้มสู้เราก็ต้องลืมมันไปต้องไปต่อให้ได้ต้องอนุญาตตัวเองให้ไปต่อให้ได้
ค่ะ
ขอบคุณที่มาแบ่งปันแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ตรงนี้ให้เราวันนี้ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับ ยายมีสามีซึ่งพิการและดูแลกันมา 44 ปี และมีหลานซึ่งเป็นเด็กพิเศษสำหรับยายนี่คือความสุขและเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่
ครับ
และนี่คือความฝันของยายอุ่นครับ
ค่ะ
อยากมาของงบประมาณในการดูแลหลานทั้ง3คนครับทั้ง3ท่านครับ
ค่ะ
สองมือแม่นี้ที่สร้างโลก
ครับ
พวกเรา ให้
ผ่านค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ผ่านฮะ
ขอบคุณค่ะ
ยายครับผมได้แจ้งเรื่องราวชีวิตของคุณยายเรื่องราวการสู้ชีวิตเรื่องราวความสามารถ
ค่ะ
และความฝันของยายไปยังผู้ใหญ่ King Power ท่านก็รู้สึกเหมือนกันว่ายายอุ่นคือแบบอย่างของคนที่น่ายกย่อง
ขอบคุณค่ะ
ชื่นชมในสังคมไทยนะครับ
ค่ะ
และทาง King Power อยากขอสนับสนุนและให้กำลังใจยายนะครับมอบงบประมาณให้กับยาย 50,000 บาทจาก King Power ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
และ ทาง King Power อยากมอบบางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษ
โอ้
ผ่านยาย
ค่ะ
ไปให้คนที่ยายรักมากที่สุดคนหนึ่งในชีวิตครับ
ค่ะ
ยายครับหันหลังครับ เดินหน้า49ครับ
มันต้องอย่างนี้
เอามือปิดตาไว้นิดนึงครับ
โอ้โหคิงพาวเวอร์
ทีมงานครับขอความฝันพิเศษที่เราแถมให้คุณยายอุ่นครับ
เอาใจกันเลย ได้ ไม่งั้นต้องไปวัดไป
ยายอุ่นพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เอามือลงได้แล้วครับหันมามองสักนิดครับ
ค่ะ
ยายครับ
ค่ะ
นี่คือ ไม้เท้าอลูมิเนียม
ค่ะ ค่ะ
เป็นไม้เท้าที่ปรับ ระดับได้
ค่ะ
เข้ากับส่วนสูงของผู้ใช้ซึ่งเดี๋ยวคุณตาไปปรับได้เลยว่าถนัดที่ระยะไหนนะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่เบา
ค่ะ
กันน้ำไม่เป็นสนิม
ค่ะ
สิ่งนี้มอบให้พิเศษเพื่อให้คุณตาได้ใช้งานนะครับ
ค่ะ
วันนี้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับตัวเราอยากจะบอกความรู้สึกนี้กับตาเราไหมครับ อยากบอกอะไรเขานิดนึงครับ
พี่ทำ สิ่งนี้ให้ได้สำเร็จแล้วแล้วก็ทีมงานมอบไม้ให้พี่ด้วย1 คู่ เดี๋ยวพี่จะได้เอาไปใช้สบายๆแล้วล่ะจะไม่ต้องเหนื่อยรักนะรักมากๆเลยแหละ จ้ารักทุกคนรักหลานด้วยรักตาด้วย
บอกอะไรกับหลาน
<laughs> เมย์แม่รักหนูนะขอให้หนูเป็นเด็กดีเชื่อฟังแม่นะทำดีไว้ไม่มีใครว่า อย่าทำสิ่งที่ไม่ดีมันไม่ดีอยู่กับตัวเราเอง ถ้าดีมันก็ดีกับตัวเราเองนะลูกนะ เชื่อแม่ แม่เป็นกำลังใจให้ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อัจฉริยะเกินร้อยแบบอย่างคนสู้ชีวิตของเรานะครับคุณยายอุ่นครับขอบพระคุณมากครับยายครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปหาตาเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากการทำข้อมูลนะครับ เป็นแขกรับเชิญท่านที่ หนักมากนะชีวิตของคุณยายหนักมากคนหนึ่งแต่สิ่งที่พวกเราเห็นและสังเกตได้ก็คือแกเข้มแข็งนะ
สุด
จริง
แกเข้าใจ
คือแบบคนหลายคน ที่มีมาก แต่มักจะชอบโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองไม่มี
ครับ
ในขณะที่คนที่มีน้อยแต่เขาเห็นสิ่งที่เขามี
เขาจึงมีความสุข
แค่นี้ที่พลิกเลยว่าคนไหนจะสุขจะทุกข์นะพี่นะ
ใช่
ความรู้สึกยายตอนนี้ดีใจมาก ยายตื่นเต้น ก่อนที่ยายจะมารายการเนี้ยยายก็เตรียมตัวพร้อมหมดทุกอย่างยายนอน8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงนั่นแหละกินอาหารครบ5 หมู่ คือเตรียมตัวพร้อม
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ